สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแอมอัมโฮมคาร์อีกแล้วนะคะ กับช่วงพังคาตีนค่ะ เคยกันไหมคะกับการใช้รถมือสองแบบขับไปซ่อมไปนะคะ ถูกย้อมแมวบ้างนะคะ ถูกหลอกขายบ้างนะคะ ถ้าท่านไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ฟังคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะแอมจะมาแนะนำรถเข้าใหม่ของร้านอัมโฮมคาร์อีกหนึ่งคันนะคะ กับ Mitsubishi Space Wagon นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว GLS นะคะ เครื่อง 2.4 ปี 2009 ค่ะ ราคาขายของร้านอัมโฮมคาร์นะคะ ขายอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าคันนี้กันก่อนเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็พร้อมกับสัญลักษณ์ Mitsubishi ขนาดใหญ่นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนล้อคันนี้นะคะมาพร้อมกับ ล้อเดิมโรงงานนะคะ ล้อแม็กนะคะ ขอบ 17 เนาะยางนะคะเป็นปี 2019 นะคะ สามารถใช้กันได้อย่างยาวๆกันเลยทีเดียวนะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่กระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟขนาดใหญ่นะคะ เป็นไฟ LED แล้วนะคะคันนี้เดี๋ยวแอลจะพามาดูช่องเก็บสัมภาระข้างหลังกันนะคะ บอกเลยเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งอย่างนะคะ ของเจ้าคันนี้ค่ะ ข้างหลังเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็น โช้คนะคะคันนี้เราไม่ต้อง ดันขึ้นเองเนาะคันนี้มันจะดันเป็นอัตโนมัตินะคะ นี่ พอเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นช่องสัมภาระแบบนี้ก็ถือว่ากว้างขวางแล้วอ่ะเบาะนะคะ แถวที่ 3 สามารถพับได้เป็น2 step ด้วยกันอ่ะ step แรก อ่ะพับอันนี้ลงเนาะ นี่ ก็สามารถเก็บสัมภาระได้กว้างขวางอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ step ที่2แอมให้ดู step ที่2นี่ แม้พอพับ แล้วนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้กว้างขวางเลย สามารถเอาที่นอนอะไรก็ได้นะคะ ไปแบบปิกนิกเป็นครอบครัวก็ได้เนาะอันนี้นะอ่ะสำหรับครอบครัวที่มีแบบลูกหลานอะไรอย่างนี้เนาะสามารถเป็นพื้นที่เล่นให้กับเด็กๆได้อีก เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปดูภายในของเจ้าคันนี้กันต่อนะคะ ภายในของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของ two-tone เนาะสีดำตัดด้วยสีเทานะคะราวข้างๆเนาะก็จะตัดด้วยเป็นลายไม้นะคะทำให้คันนี้โดดเด่น อีกเช่นเดียวกันนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัย power ธรรมดาเนาะแล้วก็จะมีแอร์แบ็กให้ 2 ลูกด้วยกันนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะแล้วก็มีระบบเบรก ABS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจอเนาะก็จะมี 2 จอด้วยกันนะคะเป็นจอ Android นะคะจะมีที่ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ตรง จอกลางนะคะ ซึ่งจอนะคะเป็นต้นแบบของรถ Xpander เลยสำหรับรุ่น Space Wagon คันนี้นะคะแอร์นะคะปรับได้ 2 ที่ด้วยกันนะคะ ทั้ง ฝั่งคอนโซลนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงกลางนะคะ ปรับได้ 2 ที่เนาะแอร์จะมี 3 แถวด้วยกันนะคะ มีฝั่งคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารแถวกลาง แล้วก็ผู้โดยสารแถวสุดท้ายนะคะคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้เนาะ และที่สำคัญคันนี้บอกเลยสำหรับหนุ่มๆที่ซุกเงินภรรยาเก่งๆเนาะสำหรับใครที่ไม่รู้เนาะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวแอมจะให้ดู นี่มันจะมีที่ซุกเงินมันจะมีที่ซุกเงินภรรยาอีกที่หนึ่งนะคะเราดึงตรงนี้ขึ้นมาเนาะนี่ ก็สามารถเก็บพวกเอกสารหรือเก็บเงินนี่ก็จะมีที่ซ่อนเยอะนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยถ้าไม่อยากให้แฟนรู้หรือภรรยารู้ว่าเรามีเงินตรงไหนบ้างอย่าให้เขารู้เด็ดขาดนะคะสำหรับช่องนี้เนาะ
เขาจะรู้เพราะคลิปนี้แหละ
และข้างหลังนะคะสามารถปรับลงได้นะคะเพื่อเป็นที่วางของก็ได้เนาะหรือว่าจะเป็นที่พักเท้าสำหรับเบาะแถว2ก็ได้นะคะคันนี้ลูกเล่นเยอะนะคะบอกเลยสำหรับใครที่ได้คันนี้ไปบอกแล้วว่าคุ้มนะคะเราก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้วนะคะที่วางของต่างๆเนาะถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดนะคะอยากจะแบบนั่งสบายๆเนาะสามารถเอา ส่วนตรงนี้ลงได้นะคะ จะมีที่ให้เราปลดล็อกเนาะนี่ปลดล็อกปุ๊บเราก็สามารถขับรถได้อย่างกว้างขวางเลยไม่เกะกะนะคะตรงนี้เราพับตรงนี้ลงไปแล้วเนาะก็จะทำให้ตรงนี้กว้างขวางขึ้นนะคะเราก็สามารถเอาที่พักแขนลงเนาะ นี่ทำให้เราสะดวกสบายต่อไปนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปชมห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะคะว่ามีความสะอาดน่าใช้ยังไงกันบ้างนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะเป็นเครื่องเบนซินเนาะเป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะบอกเลยเม็ดอาร์ตนะคะหรือว่าแม้แต่น็อตนะคะไม่มีการขยับสักจุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะป้ายมิตซูบิชินะคะที่ได้รับมาตรฐานมกนะคะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่มีการแกะการแงะใดๆทั้งสิ้นเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Mitsubishi Space Wagon คันนี้นะคะทางร้านอัมโฮมคาร์เนาะขายอยู่ที่ราคา 339,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่แอมโดยตรงเลยที่เบอร์ 096-658-6634 นะคะหรือสามารถทักเข้าไปในเพจนะคะรถมือ2ปลวกแดงอัมโฮมคาร์นะคะทางร้านนะคะมีแอดมินตอบกลับให้คุณลูกค้านะคะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะก่อนจะจากกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจร้านอัมโฮมคาร์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ